นานนิดนึงนะครับ เพราะว่าได้ทีละแก้วขอโทษด้วยนะครับเที่ยงบ่ายๆหน่อย
ครับครับ
เอาไม่ทันครับมันใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าเราใช้หม้อต้มครับ มันต้องรอน้ำเดือดด้วยแล้วก็เพื่อจะทำให้แรงดันมันอัดกาแฟขึ้นมาครับ ก็ยังไม่รู้ว่า คำนวณยังไงครับเพราะว่ากำไรก็ยังไม่เห็นในตอนนี้ ขายแบบเอาเพื่อนคุยอย่างเงี้ย ร้านชื่อร้าน Coffee Champ ครับ ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับอยู่ในซอยน้องแดงนะครับคนชัยภูมิครับแต่มาอยู่กับแฟนที่นี่ครับทำงานอเมซอนมาก่อนครับ อยู่ในที่ทำงานก็ เลยออกมา นั่งชิวๆของตัวเองดีกว่าว่าชอบในสไตล์ ไปตั้งแคมป์ด้วยผมก็เลยหาเวลาว่างมานั่งเล่นด้วยผมขี่รถผ่านอ่ะก็แบบเห็นมันว่างอยู่ก็มา ลองทำดูดีกว่า ตรงนี้ยังติดต่อเจ้าของที่ไม่ได้เลยครับ
กลัวกลัวเขาไม่ให้ใช่ไหม
ครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทครับถ้าเป็นกาแฟร้อน
สูงสุดเท่าไหร่
ก็35 บาทครับของพี่ที่สั่งไว้ใช่ไหมสั่งไว้ใช่ไหมครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นคาปูชิโน่ได้ไหม
เดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ
เดี๋ยวมาเอาได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมเปิดได้7 วันแล้วครับ
ดูแล้วเหมือนเป็น นักศึกษาเลยฮะ
อ๋อ จบแล้วครับ เขาก็โทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนนะครับแต่ถ้าช่วงเที่ยงบ่ายๆหน่อย
ครับครับ
เอาไม่ทันครับเพราะว่ากาแฟเราบดมาตอนเช้าด้วย
อ่าอ่า
ครับ เพราะว่าถ้าบดเยอะไม่ได้เดี๋ยวกลิ่นหอมมันจะไม่มีอะครับ มันใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าเราใช้หม้อต้มครับ มันต้องรอน้ำเดือดด้วยแล้วก็เพื่อจะทำให้แรงดันมันอัดกาแฟขึ้นมาครับ ถ้ารีบๆอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าให้เขาใจเรา ไม่ใช่ขายดีนะผมทำช้าด้วย <laughs> เจ้าหนึ่งยกเลิกไปแล้วครับเพราะว่าเขารีบเข้างานด้วย แล้วก็อีก2 แก้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับเดี๋ยวเดินไปส่ง ก็ยังไม่รู้ว่า คำนวณยังไงครับเพราะว่ากำไรก็ยังไม่เห็นในตอนนี้ผมอาศัยแบบว่าขายถูกๆหาเพื่อนหาอะไรด้วย แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆเปิดทุกวันนะครับแต่เมื่อวานกาแฟหมดตั้งร้านตั้งแต่7 โมงครับแล้วก็ถึง5 โมงเย็นครับหลังเส้นโลตัสอยุธยาครับขอโทษด้วยนะครับหรือว่าโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ โทรเบอร์096ครับ5434070ครับร้าน Coffee Champ ครับ